ยี่สิบสามยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ
เอาไปเลย
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าสตางค์ สิบห้ายี่สิบห้าสตางค์ค่ะ
เท่าไหร่นะ
สิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์
เอาไปเลย เก่ง บวกเลยแค่นี้มันบวกเลยแค่นี้ มันบวกเลยแค่นี้ เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ สิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์มันบวกเลยแค่นั้น ถ้ามันบวกเลยก็ให้มันอีกมันบวกไม่เหลือ
พร้อมๆกันดิเบญจพาส เบญจพาส เบญจเพส โอ้ยเบญจเพสก็เฮ่ครับ เบญจพาสอย่างเดียวก็พอนะอ้าวปล่อยมือปล่อยมือนะครับ
ว่าตาเพื่อนลักษณะอย่างไร ให้ไวด้วยนะให้ไวอย่าช้านะครับ เราต้องให้ไวครับทำให้แข่งขันกับเวลาด้วยวาดลูกตาเพื่อนเออ
เดี๋ยวหมดเวลาได้ตาข้างเดียวแล้วยุ่งเลย
เออเออเสร็จแล้ว เอากระดาษคืนเพื่อน
เอาส่งกระดาษคืนให้เพื่อน
คืนเพื่อนทั้งหมดยืนขึ้นเออ เดิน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 
หมอนี่เขาว่าใจดีตาม
ต้องมีคู่นะ
ไม่เกินสามวันเจ็ดวันหมอไม่น่าจะกลับมาได้ไง
จับคู่ตรงหน้าใครหน้ามัน
เฮ้ยคู่ใครก็ได้เก็บ
คู่ใครก็ได้
จะวิ่งไปทำไมคู่เดิม
ไม่ใช่ไม่ใช่คู่ตัวเองไม่ใช่คู่เดิมนะ มานั่งให้เป็นวงกลมนั่งเป็นวงกลมต่อไปแลกกระดาษเพื่อน
ไม่ใช่คู่เดิมไม่ใช่คู่เดิม
ไม่ใช่คู่เดิมนะห้ามคู่เดิมนะให้เพื่อน วาดโครงหน้าซึ่งกันและกันโครงหน้าโครงหน้า เพื่อนมีโครงหน้าอย่างไร มองนี่ต่างคนต่างมองนี่เราให้เพื่อนวาด วาดโครงหน้าเสร็จพลิกไปด้านหลังเขียนว่าสองโครงหน้าแล้วก็ใส่ชื่อเราไป เสร็จแล้วแลกกระดาษคืน เดี๋ยวไป ปุ๊บแล้วคงเป็นหูการ์ตูนนะ แล้วก็เขียนไว้ด้านหลังว่าใครเป็นคนเขียน คุณปริญญาครับ ใครว่าให้คุณปริญญานะครับ อันนี้จมูกหรือว่าท่อไอเสียรถยนต์ครับ สิรินภา โอ้ย มูมู เฮ้ยแต่เขาวาดปากให้สวยแหม จมูก นี่จมูกหรืออะไรครับ เดิน
เดินไปเดินไปขยับขยับชูมือชูมือมือมือชูชูใครไม่ชูใครไม่ชูจับออกมาเลยเออเฮ้เฮ้เดินเดินเฮ้โอ้โหเสื้อส้มเต้นเกินหน้าเกินตาไปหน่อย เฮ้ เดินไป เฮ้เฮ้
ทั้งหมดย่ำเท้าย่ำเท้าย่ำเท้าใครไม่ย่ำเท้าใครไม่ย่ำเท้าคุณเถิบดู
กูจะจับออกมาจับออกมาใครไม่ย่ำเท้า
เออ เออใครไม่ย่ำเท้า สายสะโพกยกมือ เดินด้วย เดินไปย่ำไป จับกลุ่มสิบสองคนครับ
สิบสองสิบสอง
สิบสองสิบสองคนได้สิบสองคน สิบสองแล้วมาหากลุ่มนั่งลงครับตามไปนี่เร็ว
ให้เราพิจารณาเอาว่ายาเสพติดแผ่นทุกแผ่นที่ให้ไปนะ ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภทไหนนะ พิจารณาเอา ไม่รู้ไม่รู้นะเราไม่รู้นะเดี๋ยวเราจะเฉลยกันว่าท่านได้กี่คะแนนความรู้พื้นฐานเดี๋ยวเราจะสรุปกันอีกทีหนึ่ง
ไปนะ สาม สี่
ไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กทำหางช้าง
กติกามีอยู่ว่า ห้ามหลุด ถ้าใครหลุดแล้วสวย
ว่าง ชูงวงหน่อยเดียวข้างในข้างในช่วยกันร้องเพลงช้าง
อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดแล้วเอ้าช้างช้างช้าง
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันละตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาว มีเขี้ยวใส่งวงเรียกว่างามีหูมีตา ช้างช้างมันละตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆหรือว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงหรือว่างามีหูมีตาหางยาวเฮ้ยทางทางทางต้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าถ้ามาจะลงไอ้ข้าวจมูกยาวๆหรือว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงหรือว่างามีหูมีตาหางยาว
เฮ้ยใครลุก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 เดี๋ยวใครลุกจับคนลุก
ไอ้ไอ้หัวช้างมาเดินไม่ดูหางช้างเลยครับ หางช้างจะล้มลุกคลุกคลานจะตาย
อ้าว
อันนี้ลูกอ่ะ
เออ มันทิ้งลูกไหนกูเรียกไอ้แม่มาลูกแม่เอาเมียมา
เฮ้ยปล่อยเด็กก่อนนี่
ไม่ปล่อย
มีอะไรค่อยพูดจากันนี่
ไม่พูดกับมึง เอาเมียกูมา
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
เดี๋ยวมีอะไรคุยกันก่อน
ไม่คุย
กินน้ำสักหน่อยไหม
ไม่เอา เอาลูกมาไว้เนี่ยเป็นภาระกูด้วยเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยว ใครใครจะช่วยครูเจรจาต่อรอง
ทืบเลยครับ
เฮ้ย กระทืบเกิดตัวการตายอ่ะ
อย่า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 
มีอะไร
อย่า
มีอะไรก็คุยกันก่อน
อย่า
เฮ้ยเรามีลูกแต่ไม่สงสารลูกเหรอ
ไม่ต้องการแม่มันไม่มาแม่มันทิ้งไว้
ก็ปล่อยเด็กก่อนดิ
ไม่ปล่อย
ปล่อยหน่อยปล่อยหน่อย ไอ้ปุ๊ ไอ้ปุ๊มาเจรจาด้วยปุ๊
อย่าอย่าอย่า
ปุ๊มาคุยทางไหนปล่อย
ใจเย็นๆครับ
ไปมาเจรจาว่าไง
ใจเย็น
ยังไงลูก
เออเนี่ยปล่อยเนี่ยถ้าปล่อยนะปล่อยปล่อยพอปล่อยปุ๊บเนี่ยเมียมาเลยเนี่ยปล่อยปล่อยปล่อยแล้วมาเลยเนี่ยเนี่ยปล่อยก่อนดิปล่อยแล้วมามาเลย เฮ้ยไม่ได้ ปล่อยปล่อย เดี๋ยวเมียไม่มานะไม่ปล่อยเมียไม่มา
ปล่อยแล้วมาเปล่า
มามาเลยมาเนี่ยเนี่ยพอปล่อยปล่อยปล่อยปุ๊บเนี่ยเดินเดินออกประตูไปนะมีคนรออยู่เดินเดินเจอเลย มาเมียมา เนี่ยเนี่ยลูกเลยเนี่ย เนี่ยถ้าถ้าปล่อยคนนี้ออกได้ได้ลูกเลย เนี่ยเมียเมียเมียมาเลย
แล้วใครเป็นพยาน
ทุกคนเลยเนี่ยยกมือยกมือเมียมาเมียมาปล่อยไปปุ๊บเมียมาเลยมา
ไหนอะ
อยู่ข้างนอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
จะมาเปล่า
มามาเลย
มาเลยนะ
มามาเลย
มาแล้วมาอยู่ไหน
นี่อยู่นี่
ไอ้มาแล้วมา
มาแล้วนี่เนี่ยเนี่ยปล่อยดิปล่อยดิปล่อยก่อนนี่มา
มาเปล่า
มาแล้วมาแล้ว
มึงเป็นพยานเปล่า
ปล่อยนี่ไปแทน
เป็นพยานเปล่า เมียมาเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มึงใจจาต่อรองนี่มันกลัวแทนแล้วเว้ย เอาตบมือหน่อยครับเออตบมือเพื่อนด้วยนี่
โอ้ตายแน่
เขาต้องดัดจริตด้วยแกลองร้องนี่ดัดจริตจริตอ่ะ
อ่ะเราเราขึ้นมา
โอ้ทะเลแสนงาม
แสนงามแสนงามเจ้า
โอ้ย เชียงใหม่ไม่ต้องมา
ให้ร้องไงอ่ะ
เอาเอาโอ้ทะเลแสนงาม
อ้าว
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ้าว อ๋ออย่างนี้เลย
ร้องได้เปล่า
เอบีแข่งกัน
อาเบบี
อ๋อได้ได้
โอ้ทะเลแสนงาม
ตบมือด้วย เฮ้เฮ้
ฟ้าสีครามสดใส
เยี่ยม
มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเลทะเลทะเล
เอ้า
ใจงามเห็นปู
ทีมทีมเออย่าให้เสียชื่อ
ดูสิดูหมูปลา เอากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล
ทีมบีใจจะไปไม่รอดเลยดู
ยามตะวันตกดิน
เยี่ยมฮะ
นกโคบินสู่รัง
ฮะ
เอามาเห่าเสียงดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออ
หมาเห่ามันทำไมเห่าไม่เหมือนกันอ่ะ
เออเออ เอกับบีเนี่ย
ยังไง
ถ้าสมมติว่าฉันบอกว่าอ่ะหมาเห่าเสียงดังชี้ไปทางเอ
อ๋อสมมติว่าผมชี้ไปทางนี้เอก็เอก็ต้องเห่า
อ่ะมา เออเอ้ยหมาเห่าเสียงดัง เออเออมันมันมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่มึงให้เป็นจังหวะหน่อย
ห้อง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 
หมาเห่าเสียงดังอ่ะห้อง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 
อ๋อ อ่า
เออ
อ่าได้ได้อ่ะสมมติสมมติว่าทีมบีเห่าเสียงดัง
เอาแม่เออ เออ
เฮ้ย
ได้นะ
ได้สบาย
เอ่ยชื่อสัตว์อะไรต้องออกเสียงตามนั้นนะ
อ๋อสมมติแมวแบบแมวแมวแมว
อ่าแมวเชียงใหม่แมวเชียงใหม่ไม่ต้องเอา
เอาไม่เอา
เอาแมวเมืองกาญเห่าเสียงดัง
ไม่ได้
ถึงใน ทะเล
มันเบาไปนิดนึงทางนั้นนะจะอันนี้ด้วยอันนี้ตกดินตะวันตกดินตะวันตกดินเอ้า
ยามตะวัน นกโคบิดาสู่รัง
เอ้าสู่ละ
เอาแมวร้องเสียงดัง
โอ้
ดังถึงใน
แมวเมืองกาญ
ทะเล ยามตะวัน
อะตกดินตะวันตกดินตะวันตกดินเอ้า
นกโคบิดาสู่รัง
สู่ละอะไรอะไร
เอาไก่ขันเสียงดัง ดังถึงในทะเล
เยี่ยม
ยามตะวันตก
ทีมน้องแถวนี้ทีมดินตะวันตกดินตะวันที่นี่
นกโคบิดาสู่รัง
สู่ละ
เอาเป็ดร้องเสียงดัง ดังถึงใน
เฮ้ย
ทะเล
กาก็มีแก่ก็มี
ยามตะวันตก
ดินตะวันตกดินตะวันตกดินเอ้า
นกโคบิดาสู่รัง
ทีมเอทีมเอ
เอามาร้องเสียงดัง เดี๋ยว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 อันเนี้ยอันเเนี่ยหมาร้องเสียงดัง ไอ้นั่นมันหมาไอ้นี่มันหมาเห่าแล้วครับ
ไอ้มันไม่เกี่ยวไอ้อาจารย์หมอพูดไม่ชัด
ไม่รู้ไอ้ท่านบอกรอบแรกหมาเห่ามันก็ต้องหกโมงอันนี้หมาร้อง
โอ้โหแล้วนี่อะไร แกก็เอาสัตว์ที่มันหมาหมาว่าจะเพี้ยนก็ได้โอ้เอาหมาร้องเสียงดัง
หมา ร้องเสียง
พลาดแค่นี้ คือที่เรามาอบรมสองวันเนี่ยที่ได้ก็คือ เราได้รู้ว่าโลกมันไม่ได้แคบแค่เป็นภาพมันคือมันกว้างออกไปอีก สังคมที่ที่เราอยู่ทุกวันนี้มันดีอยู่แล้ว เราก็ไม่เคยได้รู้ว่าไอ้ที่มันเลวร้ายน่ะมันเป็นยังไง วันนี้ก็ได้มารู้ได้มาเรียนรู้ว่า คนที่เขาลำบากกว่าเรามันก็มีเยอะ ก็ได้สำนึกตัวว่า ทุกวันนี้ทำตัวสบายเกินไป ก็ได้ข้อคิดว่าจะต้องปรับปรุงตัวขึ้น จากการดูวิดีทัศน์ดูอะไรต่างๆ ชีวิตความเป็นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้เยอะ ได้สติด้วย ได้การแก้ปัญหา อย่าไปกลัวอะไรที่มันไม่น่ากลัว ค่ะ
ค่ะ ก็จะขอขอบคุณวิทยากรทุกๆท่านนะคะ ที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับ ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดให้กับพวกเราช่วยอบรมให้พวกเราได้ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ค่ะ พวกเราก็คือเราสองคนก็เป็นตัวแทนนะคะ ก็จะขอทำตัวดีๆ แล้วก็นำความรู้ที่ได้รับในสองวันนี้ก็จะไปขยายต่อให้น้องๆในโรงเรียน แล้วก็ไปขยายต่อในครอบครัว แล้วก็ในชุมชนนะคะ ก็จะนำความรู้ต่างๆไปไปปฏิบัตินะคะ แล้วอะไรที่เราได้เรียนรู้มา ก็เป็นความรู้ที่เราไม่เคยได้รู้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ว่าปัญหานี้มันไม่ได้มีแค่นี้ ปัญหามันมีเยอะนะคะ พวกเราเป็นเด็กเยาวชนส่วนน้อยนะคะ พวกเราก็จะเริ่มจากพลังส่วนน้อยเนี่ยค่ะ จะร่วมกันพัฒนาชุมชนของเราให้ดี และจะพัฒนาต่อๆไป โดยการนำความรู้ที่ได้นี้เข้าโครงการขององค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ก็คือโครงการเยาวชนวัยใสใส่ใจทำดีนะคะ เราก็จะเอาความรู้จากตรงนี้นะคะ ไปขยายต่อในตรงนั้น แล้วก็ไปขยายต่อให้กับชุมชนอื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับตบมือเพื่อนหน่อย เนาะเราโชคดีที่ที่เรามีอบตที่ดีเนาะที่ที่สานต่องานเยาวชนเรามีสภาเยาวชนด้วยใช่ไหมครับ ใครเป็นสมาชิกสภาเยาวชนบ้างครับเออเนาะ